ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เกจิอาจารย์ หลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ ชาติภูมิ มงคลเทพมุนี เดิมมีชื่อว่า สดมีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนอุปสมบท ได้เรียนหนังสือเมื่อเยาว์วัยกับพระภิกษุ ซึ่งเป็นน้าชาย ณ วัดสองพี่น้อง ต่อมาได้ศึกษาอักษรสมัยที่วัดบางปา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เมื่ออายุ สิบสี่ ปี โยมปิดาถึงแก่กรรม ท่านดำเนินการค้าสืบต่อจากบิดา จนถึงอายุ ยี่สิบสอง ปี และปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้อุปสมบทณวัดสองพี่น้อง โดยมีพระอาจารย์ดี วัดประตูสารเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเนียง เป็นพระกรรมวาจารย์ พระอาจารย์โหน่ง เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่า จันทสโล อุปสมบทแล้วจำพรรษาอยู่วัดสองพี่น้อง หนึ่งพรรษา เรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อโหน่งและหลวงพ่อเนียมในระยะเวลาสั้นๆ ปวารณาพรรษาแล้วเดินทางมาจำพรรษาณวัดพระเชตุพน กรุงเทพ เพื่อเล่าเรียนพระปริยัติธรรมต่อไป สมัยสมเด็จพระพุทธจารย์เข้มกับสมเด็จพระวันรัตเพื่อน สรุปแล้วท่านเคยศึกษาสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานในสำนักต่างๆ การศึกษาของหลวงพ่อสดจากอาจารย์ตามข้างต้นนี้อยู่ในระยะเวลาประมาณ สิบ ปี จากปีที่ท่านอุปสมบทในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เมื่อสมเด็จพระวันรัตเพื่อนเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพน องค์ต่อจากสมเด็จพระพุทธจารย์เข้ม ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี ท่านมีความประสงค์ที่จะให้หลวงพ่อสดมีวัดอยู่เป็นหลักเป็นฐาน จึงหวังเอาตำแหน่งเจ้าอาวาสผูกหลวงพ่อไว้กับวัดปากน้ำ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงวัดหนึ่ง เพื่อไม่ให้เล่ร่อนโดยไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอีกต่อไป ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หลวงพ่อสดจึงรับบัญชาออกจากวัดพระเชตุพน ไปรักษาการเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ และได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เมื่อแรกที่ท่านมาปกครองวัดปากน้ำ วัดมีสภาพที่กึ่งร้าง ท่านได้เริ่มสร้างความเจริญให้วัด โดยกวดขันพระภิกษุสามเณรให้ปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด สอนสมถวิปัสสนากรรมฐาน ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม ตั้งสำนักเรียนทั้งนักธรรม และบาลี สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น จนวัดปากน้ำมีความเจริญขึ้นมา โดยลำดับ กลายเป็นศูนย์กลางปฏิบัติธรรมและการศึกษาบาลี ปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน เราไปฟังเรื่องเล่าของหลวงพ่อสดกันนะครับ เรื่องเล่าจากพระอาจารย์สุวิชา เปสโรคณะเนกขำ วัดปากน้ำ หลวงพ่อมีลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทั่วประเทศ สมัยนั้นพระเณรหลวงพ่อไม่ให้มีวิทยุโทรทัศน์ ไม่ให้จับเงินจับทอง แต่ก่อนพระเณรที่มาอยู่กับหลวงพ่อให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหาร หลวงพ่อมีโรงครัวเลี้ยง มีพระจบปริญญากันมากมายจากวัดปากน้ำ หลวงพ่อสดท่านสอนว่า ใครจะโจมตีเรายังไงก็แล้วแต่ ท่านให้เราเป็นเสาหิน เรียกว่า จะมีพายุทั้งสี่ด้าน เราก็ต้องนิ่งเฉย มีครั้งหนึ่งมีคนมาด่าหลวงพ่อที่หน้าโบสถ์ ขณะหลวงพ่อกำลังเทศน์อยู่ หรือมีคนเอาปืนมาลอบยิงท่าน ท่านก็ไม่ว่าอะไร อยากจะทำอะไรก็ทำไป เพราะเขาอิจฉาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านบอกว่า เราหยุด หยุดเป็นพระ ชนะเป็นมาร เราไม่หนี เราไม่สู้ แต่เราปฏิบัติ เราก็ทำความดีของเราเรื่อย เดี๋ยวไอ้พวกมาร พวกอิจฉาก็หายไปเอง เรานั่งเฉยไม่ต้องไปโต้ตอบอะไร เขาด่าเราภายในเจ็ดวัน เหนื่อยมันก็หยุดไปเอง ไม่โต้ตอบ ชนะด้วยความดี ในการมาเรียนพระปริยัติธรรม แต่ก่อนมีพระเณรมาเรียนกันมาก มีถึงหกร้อยกว่าองค์ หลวงพ่อบอกว่าเลี้ยงไหว ท่านบอกว่าเมื่อจังใจมาเรียนแล้ว แม้จะอยู่ครับที่ก็ขอให้อยู่ได้ อัศจรรย์อย่างหนึ่งคือ หลวงพ่อเลี้ยงอาหารไหวตลอด เดี๋ยวก็มีคนเอาข้าว เอาอะไรต่ออะไรมาถวาย ที่หนึ่งก็เป็นลำเรือ พระคาถาบูชาหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ สำหรับท่านใดนะครับที่เคารพศรัทธาต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อสด พระคาถาบทนี้เป็นอีกบทหนึ่ง บทที่ใช้ในการภาวนาเพื่อบูชาหลวงพ่อ คาถาบูชาหลวงปู่สด ไปรับชมกันได้เลยครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โยทะ จันทสโล ธัมมะ กายัสสะ กุสโล วโล คุณาธิโก มหาเถโร สิเรนะตัง นะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ